ย่านเก่าวังกด เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ความเก่าแก่ของอาคารสถานที่บ้านเรือน รวมถึงวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมด้านศิลปะและวัฒนธรรมของชุมชน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ สืบสานงานวัฒนธรรมประเพณีระดับท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการยึดโยงเชื่อมความสามัคคีของคนในชุมชน จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ย่านเก่าวังกด ขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม การอนุรักษ์และต่อยอดแหล่งเรียนรู้ของชุมชน พัฒนาไปสู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หอนาฬิกาเล็กๆ วางตัวเป็นวงเวียน ให้ความเคลื่อนไหวในยามเช้าที่วังกดค่อยเป็นค่อยไป มันคล้ายแลนด์มาร์คในไม่กี่อย่างของย่านการค้าโบราณแห่งนี้ ยามเช้าเงียบสงบ หลังพระสงฆ์จากวัดวังกลมคล้อยหลังจากย่านตลาดเหนือ รถไฟล่องเงียบเสียง ย่านเก่าที่มีชีวิตจริงแท้ได้การปรุงแต่ง ก็ดำเนินไปเหมือนทุกคืนวัน
หลังจากเราไปเที่ยวที่สถานที่ต่างๆมาแล้ว ต่อจากนี้เราจะไปกินข้าว
หลวงประเทืองคดีนับได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในฐานะผู้แนะนำให้สร้างตลาดวังกด หลวงประเทืองคดีเป็นคนบ้านวังกด ประกอบอาชีพและราชการเป็นอัยการ เป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อตลาดวังกดอย่างยิ่ง เพราะเป็นผู้ริเริ่มและให้การสนับสนุนชาวบ้านสร้างตลาด บ้านหลวงประเทืองคดีในปัจจุบันนั้นนับว่าเป็นอาคารทรงตึกหลังแรกของตลาดวังกด สร้างราวหลวงประเทืองอายุได้ประมาณ แปดสิบ ปี โดยสมัยก่อนหลวงประเทืองคดีและครอบครัวอาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำน่าน แต่เนื่องจากปัญหาน้ำเซาะตลิ่งจึงย้ายเข้ามาปลูกบ้านในพื้นปัจจุบัน
แล้วเราก็ จะมาในห้องห้องอะไรครับ
หนึ่งสองสาม
ปิด ห้องนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ แขกไปใครมาก็จะรับแขกบริเวณนี้
ในสมัยก่อนศาลเจ้าพ่อวังกลมตั้งอยู่ในหมู่ที่ เจ็ด บ้านวังกลมเหนือ ต่อมาประมาณปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กิจการการค้าในตลาดวังกลมรุ่งเรือง หลวงประเทืองคดีจึงได้ส่งนายจั๊บ แซ่ตั้ง อัญเชิญเจ้าพ่อเข้ามาอยู่ในตลาดและสร้างศาลเจ้าพ่อไว้ให้ ทำพิธีเบิกเนตรในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เพื่อให้ผู้คนที่มาซื้อของได้สักการะบูชา ศาลเจ้าพ่อจึงกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวตลาดและคนภายนอก
มาแล้วจ้า รถไฟมาแล้ว
วังกรดมีความสำคัญแนบแน่นกับการคมนาคม นับเป็นการตลาดที่เกิดจากชุมชนการเดินทาง
สถานีนี้ค่ะ
ทางน้ำและทางบก
แล้วก็
ที่สำคัญคือการเกิดทางรถไฟสายเหนือ
เที่ยวรถไฟ นะคะ
และสถานีวังกลม
เท่าไหร่
ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด จากเดิมมีการตั้งบ้านเรือนการค้าเป็นชุมชนอยู่แล้ว ทำให้เกิดการสร้างตลาดวังกลมขึ้นเป็นชุมชนการค้าอย่างจริงจัง ตลาดวังกลมจึงกลายเป็นศูนย์การค้า